ชาอุ่งดูสิทุกคน ชาอุ่งตรงนี้เรียกว่าบางขันเนาะอันนี้บางขันเนาะ
ค่ะตลาดคลองหลวงค่ะ
ตลาดคลองหลวงนี่ไงตลาดคลองหลวงคลองสองนะฮะชาอุ่งจ้ะ นี่จะน่าทานมากครับ signature ชานมแล้วก็ชามะลิจ้ะเขาบอกว่าอร่อยแซ่บมากเลยนะฮะตรงนี้จะดูร้านสวยมากเลยทุกคนแต่ตรงนี้จะเป็นแบบคล้ายๆกับถ้าไปตรงนี้ก็จะไปตลาดบางขันตรงนู้นไงไปก็ธรรมศาสตร์รังสิตไงแต่เรามาตรงนี้ตรงตลาดคลองหลวงซึ่งตรงนี้จะมีสเต็กด้วยอุ๊ยเดี๋ยวไปกินสเต็กดีกว่าทุกคนจ๋าเดี๋ยวเรามาเรามาเออ เรามาชิมกันเนาะเรามาชิมกันชาอู่จ้ะ นะ แต่เดี๋ยวเราไปนี้ก่อนจ้ะ เราไปเออเขาเรียกว่าอะไร ใบสเต็กก่อนอุ้ยเป็ดเศรษฐีน่ากินทำไมปิดไวจังเลยเพิ่งจะหกโมงครึ่งเอง ตลาดคลองหลวงทุกคนนี่จะชาอุ่งจะอยู่ตรงตลาดคลองหลวงตรงตรงนี้สะพานไปตรงนี้จะเป็นบงกฎหนึ่งสองสามไปบงกฎไงถนนบงกฎนะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโอ้ยดูสิเป็นแหล่งแหล่งของกินจ้ะทุกคน แต่เราจะไป สเต็กจ้ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ ตรงนี้ทุกคนนะฮะเราจะมาฝากจะกินเผื่อจ้ะทุกคนจ๋า โอ้ตรงนั้นมีข้าวมันไก่ตอนประตูน้ำมาเปิดตรงนี้ด้วยตลาดคลองหลวงเลยเหรอโอ้มาเปิดตรงนี้ทุกคนดูสิ รายเรียงไปด้วยคนนะฮะทุกคนจ๋านี่จ้าสเต็กโชกุน นี่จะสเต็กโชกุน นี่ อ่าทุกคนดูสิลูกค้า นะฮะ นี่จ้ะ นี่จ้าทุกคน สเต็กคลองหลวง สไตล์นี้เลยจ้ะทุกคนจ๋าน่ากินไหม อันเนี้ยสเต็กโชกุนนะตรงนู้นจะเป็นชาอุ่งแต่ตรงนู้นเห็นไหมฮะชาอุ่งทุกคน รสนะบรรยากาศแบบตรงนี้หิวหิวจ้านะฮะ นี่นะจ๊ะทุกคน ข้างๆจะเป็นยำนะจ๊ะทุกคน ยำปลาร้าซิ่งส้มตำประมาณนี้ทุกคนจ้ะแล้วมีก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแต่เราจะ สเต็กกันนะจ๊ะทุกคนจ้ะนี่จ้ะ แสงสีแสงสี อ่าใครอยากรู้เมนูอะไรบ้างทุกคน นี่ สเต็กโชกุน นี่ใครสนใจบ้างแวะมาแถวคลองหลวงนะฮะตลาดคลองหลวงคลองสองตรงนี้เรียกว่าคลองสองทุกคน อันนี้เมนูแนะนำนะคะ นี่จ้าสปาเกตตี้สเต็กไก่สลัดอกไก่ก็มาจ้ะทุกคน นะฮะ ตลาดคลองหลวงก็เป็นครั้งแรกที่เรามาตลาดคลองหลวงเนาะเราขับรถผ่านตลอดเลยอ่ะทุกคน แต่เราโพสต์คลิปนี้ลงก่อน นะฮะ ลงคลิปนี้ก่อนละกันสั้นๆนะฮะเก็บบรรยากาศจ้ะทุกคน